สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเลาะทุ่งนา ยามค่ำค่ะ หัวค่ำค่ะทุกคน มื้อนี้คุณพ่อกับครอบครัว นี่ค่ะ ทุ่งนาบ้านเฮา มื้อนี้เอาปลามาปล่อยหนองสาเฮาค่ะ แล้วคุณพ่อจะเอาปลาตัวน้อยมาปล่อยสระบ้านเราจ้า
วันนี้เรามาปล่อยปลานะครับ วันนี้
ค่ะ
ปล่อยปลาลงสู่หนอง ไป
สระบ้านเรา ไปเลย มันดิ้นไหมพ่อ
ดิ้น เฮ้ย ทำไมเจ้าเหงาวะ
<laughs> เมารถ ขี่รถปั่น
โอ้
มอไซค์มาค่ะ
ไปแล้ว
นี่ ไปแล้ว
ต้องพยาบาลมันก่อน ปฐมพยาบาลก่อน
<laughs>
เฮ้ย ตาย เฮ้ย ตัวได้ตายก็เดี๋ยวเป็นอาหารปลาตัวใหญ่ อ่ะ ปล่อยไป เนี่ยจะเป็นแล้วเสียดายปลา
มาปล่อยปลากันค่ะ เดี๋ยวอีกจักเดือนมันจังใหญ่นี่เฮ้ย ได้วิทย์บ่
ตกแรงกูแล้ว
นี่ค่ะ หนองสระยามแลงบ้านเฮาเนาะค่ะ
นี่คือไม่ยางซื่นแฮง
นี่ นี่ค่ะ
อู้
อุ้ย มีกบด้วย นี่ค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อมา
ว้าย เต็มเลย
ค่ะ
มันโตนน้ำไปแล้วลูก มันโตตุ้มแล้ว มันกระโดดน้ำไปแล้วกบ
นี่จ้า มาปล่อยปลาไว้หนองเฮาค่ะ ปลาหมอตัวน้อยค่ะ น้ำข้น น้ำแห้งปะท่งนาค่ะ ก็เลยเอาเพิ่นมาปล่อยไว้ในสระเฮานี่แหละค่ะ บ่อของเฮาเองค่ะ อยู่กลางท่งนา ใกล้บ้านค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้าวก็เริ่มสุกกันแล้วจ้า นี่ ต้นข้าวนาดำ นี่ค่ะ สุดลูกหูลูกตา นี่ ส่วนคุณพ่อคุณลูกก็เต้นกันค่ะ นี่ ร่าเริงบ่ค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คนอีสานบ้านนอกเฮาก็อยู่กับท่งไฮ่ท่งนา อยู่กับบ้านแบบนี้ล่ะจ้า นี่คุณพ่อคุณลูกเพิ่นก็ถ่าอยู่ เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งกันค่ะ
ฉันทั้งเป็น
กลับบ้านกันแล้วค่ะ ขี่มอไซค์ลงมาฮอดท่งนาเลยค่ะ นี่เสียงจิ้งหรีดแล้ว เออ ทำไมมันตกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ดีๆ นะ คุณพ่อ นี่คุณลูก
บุนบุนบุน ใจเย็นนะครับ เรานางยักษ์มาด้วย
ว่าแม่เป็นนางยักษ์เหรอ นี่ค่ะ ทุ่งนา ยามหัวค่ำยามแลงต้นข้าวนอนถ่าแล้วค่ะ
มันค่ำแล้วมันก็นอนล่ะครับ มันเมื่อย
คุณพ่อพาขี่รถไปคณะเลยค่ะ
มื้อนี้มาชมบรรยากาศ มาปล่อยปลาที่นาเรา
ปล่อยปลาก็ขี่รถไปไกลๆ ค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนา ก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดฮ้อง เฮ้ย จิโปมเนาะบ้านเฮา
อามา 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 โอ้ย บ่ได้ปิดห้องประตู วันนี้คอกงัวลืม
ขี่รถมาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เบิ่งทางอยู่ครับ
บ๊ายบาย